ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
สวัสดีครับนี่พบกับ je t' aime Tv นะครับ เอ่อในเกม Loong Craft เช่นเดิมครับ เออวันนี้เราจะมาลงดัน เออ ไอหอกักมารนะครับ ดันหอกักมารนะครับ เออดันนี้ก็ต้องลงมาเป็นเป็นตี้นะครับ ปาร์ตี้กันมานะครับ เป็นกลุ่มครับ คือถ้าลงคนเดียวเนี่ยไม่ไหวแน่นอนครับ อ่านะครับ อันนี้ผมก็ตี้มาห้าคนนะครับ แต่ผมไม่ได้เป็นหัวตี้นะวันนี้ก็เลยไม่ได้ลองกดให้ดูว่าเข้าตรงไหนครับ เดี๋ยวจะออกไปผมจะลองไปกดให้ดูนะ เออมันอาทิตย์หนึ่งมันจะลงได้ห้าครั้งนะครับด่านด่านเนี้ย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของรางวัลด้วยครับ ตอนสุดท้ายว่าจะได้อะไรมั่ง เออด่านนี้ก็จะมีสี่ด่านนะครับ นะครับ จะมี สี่ด่านนะครับ ลงสี่ที คล้ายๆ คล้ายๆค่ายแปดภาพอะครับ นั่นแหละคล้ายกันแต่ว่านี้ต้องลงเป็นเป็นทีมครับถึงจะได้ ครับ นะครับ มันก็จะมี ในแต่ละด่านจะไม่เหมือนกันครับ ต้องสุ่มสุ่มเอานะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียง เพลงหน่อยดีไหม
เหมือนกันครับพี่ครบแล้วเหมือนกัน
นะครับ จะมาเป็นตี้ครับทีมเหลือเนี่ยคือพี่ตี้ตี้เขาคุยกันครับ ทีมเขาคุยกัน นะครับ อุ้ย โอ้ผมมัวแต่ไอ้นี่ลืมดูเลยครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราตายนะครับ เราจะต้องรอให้เพื่อนตีมอนเสร็จนะครับ เราถึงจะเกิดได้ นะครับ ถ้าเกิดตายหมดก็จะจบดันเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมวิ่ง มันต้องวิ่ง ถ้าเกิดเราใกล้ตายผมไม่ได้กดยา แล้วก็ไม่ได้กดไอ้บัฟเนี่ยครับ นะครับ ถ้าเกิดเราตายเนี่ย เราก็ต้องรอ มัวแต่พูดไอ้นี่ลืมกดเลย นะครับ ต้องรอเพื่อนตี รอครับแป๊บหนึ่ง เป็นฝ่าเพื่อนจะตีหมดครับ อืม ด่านแรกก็ตายแล้วผม นะครับ จะถ่ายลงตั้งหลายทีแล้วไม่ ไม่มีโอกาสสักที ผมก็ไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่นะ ด่านนี้ หอ หอดักมารนะครับ หอกักมาร อ๋อ นี่ครับ เห็นไหมพอเพื่อนตีหมดแล้วก็ถึงจะฟื้นนะครับ นะเพราะนั้นก็จะเป็นด่านที่สองเราก็เข้าวาร์ปไปครับ นะครับ เนี่ยมอนมันจะสุ่มเกิดครับว่าแล้วแต่ประเภทนะครับ แต่ละด่าน อ่า อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยคือชั่งกิโลนะครับ ให้ดู จะมีเลขบอกแล้วเราเลขอะไรครับ อย่างของผมเลขเลขห้าครับ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าเนี่ย อย่างเงี้ยครับ เจ็ดกิโลก็ต้องเป็น เอาหกกับหนึ่งนะครับ นะครับ มีชั่งกิโลนะเกมนี้ อ่า เนี่ยครับ สามจุดห้าครับ อ่า หาสองอีกคน หาสองมาครับ สองมาครับสอง เออผมเสียบ เสียบหูฟังพูดอัดอัดไม่ได้มันมันไม่ได้ครับเนี่ย เออเมื่อกี้ไม่อัดไม่อัด
ปิกกี้ครับปิกกี้ครับเข้ามาครับ
ไม่อัดวิดีโอนะครับกดพูดได้นะเพราะอัดวิดีโอปุ๊บมากดกดพูดไม่ได้นะ นะครับต้องดูครับเนี่ยเจ็ดกิโล อ่าผ่านแล้วครับ ถ้าเกิดเข้าใจกันหมดก็จะง่ายครับแต่บางคนแบบว่าไม่เคยลงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็จะเข้าใจยากนิดนึง อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตี มันจะ มีประมาณหกแบบนะครับผมไม่แน่ใจนะ มันจะสุ่มไหมครับว่าแต่ละครั้งที่เราลงมามันจะไม่เหมือนกันจะไม่ซ้ำกันครับ จะมีสามระดับนะครับ โหดไม่โหดอะไรเงี้ยครับ ครับต้องมากันเป็นทีมครับ แต่ให้ดีนะต้องมีแบบว่า ทุกอาชีพอะครับ มีวิ มีทวนนะครับ มีธนูมีดาบครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปเจอหมีอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะเจอเปล่านะ ถ้าเจอหมีอะครับมันจะต้อง แยกกันตีครับ หมีเบิ้มนี่ต้องให้ให้ทวนกับวีตีนะครับเวทครับ หมีเบิ้มกับหมีอะไรผมลืมชื่อ เดี๋ยวถ้าเจอก็จะได้ได้ดูกันนะไม่รู้จะเจอหรือเปล่า อ่าเนี่ยครับ ผมลองเปิดเสียง ไม่รู้มันจะดังป่ะนะ อ่านี่ครับ
ใจล่มๆนะพี่ผม หกเก้ามาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ตีตีไป แต่ตัวนี้เราเจอตัวง่ายครับถ้าเจอตัวยากนะก็จะมันจะตีเราแรงหน่อย อันนี้เจอตัวง่าย
พี่ต้นพี่อันแกสายบู๊ไล่ฆ่าคนอย่างเดียวอะ
หมาก็ค่อนค่อนข้างถึกครับบอส
ตอนนี้ไม่ไหวพี่ต้นไม่ค่อยออนเลย
ค่อนข้างถึกเลยนะครับ ตีนานเหมือนกันนะครับพอจะตาย
แกทำงานครับแกเพิ่งได้งานใหม่
ด่านนี้ก็จะเวลห้าสิบแปดนะครับ ถึงจะลงได้ เลเวลห้าสิบแปดครับ ถ้าไม่ถึงก็ยังลงไม่ได้ครับ ห้าสิบแปดขึ้นไปนะ เราทำ quest ไปครับ พอเวลห้าสิบแปดปุ๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราว่า ว่าเราลงได้แล้วครับ หอกักมารนะครับ อ่าเนี่ยครับ เจอหมีนะครับเนี่ยครับ มันมีหมีบื้อกับหมี เนี่ยครับหมีบื้อกับหมีเบิ้มครับ เนี่ยถ้าเป็นธนูเนี่ยครับ เนี่ยต้องต้องตีหมี หมีบื้อนะครับ เนี่ย ธนูครับ ธนูกระดาบครับ แล้วก็ ตัวโน้นครับ ตัวบนที่เป็นเพื่อนตีกันอยู่ นะครับ ต้องต้องแยกออกจากกันนะครับ ถ้าเกิดเรา ให้มันอยู่ใกล้กันอ่ะ มันจะมันจะฮิวเลือดให้กันครับ มันจะบัฟเลือดอ่ะ เลือดมันก็จะเด้งฟื้นครับ นะครับ แล้วมันจะตีไม่ค่อยลดครับ ต้องแยกออกจากกันอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเราไม่มีธนูไม่แบบว่าขาดอาชีพใดไปสักสองอาชีพเงี้ยถือว่ามีธนูมาอย่างธนูกระดาบเงี้ย ก็จะไม่ผ่านดันนี้นะครับ ไม่ผ่านไม่ผ่านด่านนี้ เพราะว่าเราตีไงก็ไม่ลดครับ เลือดหมีจะไม่ลด นะครับพอดีพอดีเรามาครบอาชีพนะ รอบนี้ มีหมดครับ ดาบทวน วิรุเวทนะครับ ธนูครับ นะครับ นะครับ ขนาดนี้ก็ยังพอถึกนะครับ ถ้าเกิดมันไปยิงยิ่งไปใกล้กันมันยิ่งถึกมากกว่านี้อีกนะครับ ดันนี้ก็ ใช้เวลานานเหมือนกันครับ ก็พอๆกับ แปดค่ายแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็สนุกหน่อย ลงกันหลายคน ไม่ลงคนเดียว แต่อยากลงคนเดียวก็ลงไม่ได้ นี่ครับ เริ่มไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะครับ อ่าเนี่ย skill น้ำแข็งผมไม่ออกอะ เป็นเพราะอะไร เป็นบางทีนะครับ
ทายาพี่
ตายแล้วครับ อ๋อเราตายอ๋อตายพร้อมกัน นะครับ ต้องแบ่งกันตีครับเอาออกอะ โอเคครับ ไปเดือดดันสุดท้ายครับ อ๋อนี่ตีตัวใครตัวมันครับ ด่านนี้นะครับ สู้กับตัวเราเองครับ ดูครับ อ๋อผมใส่ skill จับขาด้วยไม่ใส่ skill ใบเอ้ย จะไหวไหมเนี่ย หนีก่อน ลืมใส่ skill ลืมเปลี่ยน skill ครับ จะเปลี่ยนทันไหมเนี่ย ผมเปลี่ยน skill ก่อน เออ กดผิดอีก ใส่ skill ใบครับ เอาไม่ต้องใส่แล้วชนะแล้วครับ
เวรกรรมวิ่งหนีตัวเอง
<laughs> อ้าว มันจบดันแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ต้องใส่จะบัตแล้วครับ ทำไมไม่ขึ้นว่าจบล่ะ เอ้า <laughs> เป็นไรครับเนี่ย แล้วผมได้ของยังเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมกด นี่ skill
ขอบคุณทุกคนมากครับที่พาลง
ทำไมมันไม่จบดันครับเนี่ย เฮ้ยมันคือมันก็ขึ้นได้ของแล้วนะ ได้ยังอ่ะ ไม่แน่ใจด้วยว่าได้ของยังครับ ไม่รู้นี่ว่าเป็นของเก่าหรือเปล่าเนี่ย
ครับ แต่จะเป็นตอนนี้ครับ
เออเป็นอะไรครับเนี่ยอ่าเนี่ยออกเองแล้ว เป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่ บัตรครับเนี่ย อ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูของกันครับ ดูเร็วๆนะครับ จะได้ไม่นานนะครับ เอ่อมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อ นะครับ มันจะได้พวกนี้มาครับ จิ๊กซอว์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรกันไม่รู้เนี่ย ผมกดใช้ใช้ไปครับ นะครับ จิ๊กซอว์ แล้วก็ กดอีกอันหนึ่ง จิ๊กซอว์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวดูถุงม่วงกันได้อะไรครับ เจอที่ด้านเนี่ย อ๋อก็จะเป็นเนี่ยครับ ยุทธศาสตร์นะครับ อ่า นะครับ ยุทธศาสตร์นะครับ คือเรา มันจะให้ไปอัพตรงนี้ครับเนี่ยตำราวิชัยนะครับ เนี่ยพอได้มาเราก็ไปอัพเกรดนะครับอ๋อจิ๊กซอว์พอได้ครบแล้วก็จะอัพเกรดได้แล้วค่าแคปเพิ่มขึ้นครับพันห้า อ๋อครับแล้วก็พวกพดุงจิตนี่เราต้องใช้ไอ้นะครับเมื่อกี้ อัพครับ เดี๋ยวเราไปผสมก่อนเพราะมันต้องใช้สีเหลืองไง ผมใช้สีฟ้าไปหมดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยอันเนี้ย เราก็มากดผสมให้มันเป็นสีเหลืองครับ อ่าครับได้สีเหลืองมาแล้วมันจะได้กี่อันผมไม่แน่ใจนะเราไปกดดู นะครับพอเราได้สีเหลืองมาแล้วมันก็จะมาอัพตรงนี้ครับพอเราอัพสีฟ้าไปหมดแล้วใช่ไหมล่ะ มาอัพ แต่ไอ้ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาอัพกันยังไงนะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็มาบอกด้วยนะครับว่าอัพแบบไหนนะครับผมอัพมั่วเลยเนี่ย เนี่ย ไม่รู้ว่าอัพเรียงไปยังไงครับผมอัพแบบว่าถ้าเกิดน้อยๆมันก็จะขึ้นง่ายผมผมไม่แน่ใจนะผมก็เลยอัพไป นี่ครับตัวนี้ไม่ติด อ่าติดนะครับ ได้หกสิบเอ็ดเองนะครับ ดูดิครับล้มเหลว อ่าติดนะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดมันเยอะๆมันก็ยิ่งยาก ผมก็เลยกดอัพมั่วๆไป อ่านี่ครับถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคหรือว่ายังไงนะครับการอัพตรงนี้ก็ช่วยมา คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ โอเคครับ งั้นเออเดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนตรงนี้เนี่ยครับมันมาลงตรงนี้แต่จริงๆเราไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับ เนี่ยหมวดวิบัติ หมวดระห่ำหมวดทั่วไปครับเนี่ยก็กดเลือกเอาไปครับแต่มาก็ตีกันไปครับสี่ห้าคน แต่น่าจะห้าคนครับใช้วิทยี่สิบนะครับเลเวลห้าสิบแปดนะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับจบเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ